สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะสิริจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า รักครั้งใหม่ของเพื่อนๆคือใครนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่โสดมานานหรือยังโสดหรือเพิ่งเลิกรากับคนรักนะคะ แล้วก็อยากจะเปิดใจลองเปิดใจ หรือสภาวะจิตใจร่างกายตอนนี้นะคะ พร้อมที่จะมีรักครั้งใหม่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าพลังงานของคนคนนั้นนะคะ ที่จะเป็นรักครั้งใหม่ของเพื่อนๆคนนั้นนะคะ เขาคือใครนะคะ เดี๋ยววันนี้สิริใช้ไพ่นี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวขอดูพลังงานของเขาคนนั้นก่อนนะคะ ที่จะมาเป็นรักครั้งใหม่ของเพื่อนๆของสิรินะคะสิริขออนุญาตปรับตรงนี้นิดนึงนะคะ The Emperor นะคะ ราศีเมษนะคะ แปดดาบนะคะ ธาตุลม เมถุนตุลกุมค่ะ แล้วก็ Temperance นะคะ ราศีธนูนะคะ แล้วก็ Strength นะคะ ราศีสิงห์ แล้วก็เป็นคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วนะคะ หรือว่าถ้ายังทำงานอยู่นะคะ ก็เป็นถึงระดับผู้บริหารนะคะ อาจจะเป็นต่างชาตินะคะ อายุจะแตกต่างกับเพื่อนๆนะคะ อายุจะมากกว่า คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่แตกต่างกับเพื่อนๆนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ มีความอดทนสูง เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคนนะคะ บางครั้งอาจจะขี้หึงขี้หวงนะคะ ค่อนข้างจะอีโก้สูง ค่อนข้างจะเย่อหยิ่งนะคะแต่ถึงแม้เขาคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครก็ตามนะคะ แต่เขานะคะ อนาคตเขาจะยอมเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเขามีความรักให้เพื่อนๆค่ะ ถึงแม้เขาจะเคยผิดหวังเสียใจหรือเคยปิดกั้นจิตใจมาก่อนนะคะ แต่ทุกวันนี้นะคะ เขาก็สามารถปรับสมดุลของจิตใจนะคะ ในความคิดความรู้สึกของเขาได้นะคะ เพราะว่า เขาเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่แกร่งนะคะ แล้วก็สองถ้วยก็ออกมาแล้วนะคะ ว่าเขาน่าจะเป็นเนื้อคู่นะคะ หรือเป็นคู่กับเพื่อนๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆกับเขาจะเจอกันยังไง เพื่อนๆกับเขาจะเจอกันที่ไหน สองดาบ Judgment สี่ไม้เท้า เดท แล้วก็ The Lover นะคะ เพื่อนๆกับเขาจะเจอกันตอนที่ เพื่อนๆหรือเขานะคะ มีความกังวลใจ มีความคิดมากนะคะ ยังไม่สามารถตัดสินใจ ได้นะคะว่าจะเลือกสิ่งใดนะคะ เจอกันตอนที่โชคชะตานะคะ เป็นผู้กำหนดให้เพื่อนๆกับเขาได้เจอกันนะคะ เจอกันตอนไหน ตอนที่เพื่อนๆกับเขามีความมั่นคงในฐานะ ในอาชีพการงานแล้วนะคะ หรือว่าจะเจอกันตอนที่เพื่อนๆกับเขานะคะ จบความสัมพันธ์จากคนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าหากเขาเจอเพื่อนๆของสิริ เขาจะรู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆของสิรินะคะ เก้าเหรียญ สิบดาบ เจ็ดเหรียญ ราชินีถือถ้วย ราชาถือดาบ ถ้าหากเพื่อนๆกับเขาได้เจอกันแล้วนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อเพื่อนๆนะคะ เขามองว่าเพื่อนๆนะคะ เป็นผู้หญิงที่สามารถเติมเต็มตัวเองได้นะคะ เป็นผู้หญิงเก่งอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเพื่อนๆอาจจะเคยผิดหวังเสียใจนะคะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่ความขยันนะคะ ค่อยๆเก็บ เล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ เก็บเงินลงทุนนะคะ เพื่อนๆรู้จักวางแผนอนาคตนะคะ เขามองว่าเพื่อนๆเป็นผู้หญิงที่จิตใจดี มีความรักความเมตตาให้ใครต่อใครนะคะ แต่บางครั้งเขาก็มองว่าเพื่อนๆนะคะ บางครั้งอาจจะ พูดจาตรงเกินไปนะคะ แต่เขาก็มองว่าเพื่อนๆเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมื่อเพื่อนๆกับเขาเจอกันแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับเขานะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้นะคะ Justice นะคะ Wheel of Fortune The Hierophant สี่ถ้วย แล้วก็หกเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับเขานะคะ จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่อนข้างช้า แต่ว่า เขากับเพื่อนๆนะคะ จะมีความรักมั่นคงต่อกัน จะซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ เขาจะไม่เจ้าชู้นะคะ แต่อาจจะไม่ได้แสดงออกอาการทางความรักให้แก่เพื่อนๆมากเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆกันนะคะ มีปัญหากันหรืออะไรนะคะ เพื่อนๆกับเขาก็จะให้อภัยกันและกันเสมอ นะคะ ซึ่งความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับเขานะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่า เป็นสิ่งที่โชคชะตานะคะ เข้ามากำหนดนะคะ เข้ามาควบคุมสถานการณ์ต่างๆ ให้เป็นไปได้ด้วยดี ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับรักครั้งใหม่ของเพื่อนๆนะคะ ยังไงนะคะ สำหรับวันนี้สิริก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านนะคะที่ รับชมคลิปแรนดอมในวันนี้นะคะ แล้วก็สิริขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ เรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย